เรื่องวิญญาณมี หรือผีมีผีไม่มีเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยเห็นผี แล้วยังไม่เคยโดนผีหลอก นึกว่าผีไม่มีก็ชอบแล้ว แต่ถ้าใครเคยเห็นผีแล้วก็โดนผีหลอกมาแล้วจะยอมรับว่าผีมีก็เป็นการชอบแล้วเพราะมีเหตุผล แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยเจอแล้วรับฟังเอาไว้ สิ่งใดที่มีคำพูดกล่าวขวัญถึง มีชื่อเรียกสิ่งนั้นย่อมมีจริงแต่เรายังค้นไม่พบ เรื่องนี้ถ้าอาตมาจะนำมาเล่าให้ฟังย่อๆเมื่อปี 2501 มีเจ้าศรัทธามอบที่ดินแห่งหนึ่งให้ที่ดินตรงนั้นเป็นที่ผีสิง แล้วก็อาตมาพาพระเณรไปอยู่นั่น 4-5 องค์พออยู่ได้3 วันแล้วก็เกิดผีมาตบหน้า ก่อนที่มันจะมาตบหน้านั่นหลังจากที่นั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ถึงเวลาจะจำวัด พอมีอาการเคลิ้มๆลงไป ก็มองเห็นเป็นกลุ่มวิ่งมาจากทางตะวันตกแล้วก็มาสัมผัสกับใบหน้าเหมือนกับฝ่ามือตบ ทีนี้ มันนึกว่าเอ๊ะฝันหรือไงถ้าฝันทำไมเจ็บ ก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมาอ้าวจะผีตบหรือไม่ตบก็ช่างละวันนี้แต่ต้องดูให้มันรู้เรื่องกัน วันนั้นเลยตัดสินใจไม่จำวัด เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ตลอดคืน พอเดินไปได้สักหน่อยหนึ่งได้ยินเสียงตกตูมลงมาเดินไปดูไม่มีอะไร โยอย่างนั้นจนกระทั่งถึงตีสาม พอถึงตีสามแล้วไปเข้าที่นั่งสมาธิ มองไปข้างหน้ามองเห็นแสงโตเบ้อขนาดตะเกียงเจ้าพายุ สองแสงวิ่งวนไล่ไล่ไล่กันอยู่ ในตรงนั้นมีพระองค์หนึ่งไปจำวัดอยู่นั่น พออาตมานึกว่าเอ๊ะพระองค์นี้จะตื่นหรือเปล่าเนาะพอได้เห็นอะไรพอเป็นขวัญตา พอนึกแค่นั้นแหละ แสงสองแสงผละจากพระองค์นั้นวิ่งมาหาอาตมา อาตมาก็กำหนดจิตเอ้าถ้าแน่จริงแล้วก็มาชนฉันให้ตายทีเดียวให้ฉันสำเร็จพระนิพพาน พอมันเข้ามาระยะห่าง5 วา แสงนั้นตกลงกับดินแล้วก็หาย มิดเงียบไป ก็เลยได้เห็นข้อเท็จจริงว่าอ๋อผีนี่มันมีจริงๆวิญญาณมีจริงๆถ้าใครยังไม่เห็นแล้วก็อย่าเพิ่งรับรองพยายามดูให้มันเห็น